ชายแก่คนหนึ่งมีลูกหลายคน ลูกเหล่านั้นทะเลาะกันวุ่นวายอยู่เสมอมิได้ขาด พ่อสั่งสอนเท่าใดลูกเหล่านั้นก็ไม่เลิกทะเลาะกัน วันหนึ่งพ่อจึงบอกให้ลูกทุกคนไปหาแขนงไม้ไผ่มาคนละ2-3 อัน ตามแต่จะหาได้ เมื่อทุกคนได้แขนงไม้ไผ่มาแล้ว พ่อก็เอาแขนงไม้ไผ่เหล่านั้นมามัดรวมกันเข้าเป็นกำเดียวกัน ต่อจากนั้นจึงส่งให้ลูกหมักไม้ไผ่ทั้งกำโดยเต็มกำลังทีละคนก็ไม่มีลูกคนไหนหักได้สักคนเดียว พ่อจึงแก้มัดไม้ไผ่ออกแล้วยื่นให้ลูกแต่ละคนหักทีละอันลูกก็หักได้โดยง่าย พ่อจึงพูดให้ฟังว่า นี่แหละลูก ถ้าพวกเจ้ารักกันพร้อมใจกันช่วยธุระกันไม่ว่างานใดๆ ให้กลมเกลียวเป็นอันเดียวกัน พวกเจ้าก็จะมีกำลังมั่นคงเหมือนกับแขนงไผ่ทั้งมัดถึงใครจะคิดร้ายก็จะทำร้ายแก่พวกเจ้ามิได้ แต่ถ้าเจ้าทะเลาะวิวาทกันแตกกันเป็นต่างคนต่างใจแล้ว ก็จะเป็นเช่นเดียวกับแขนงไผ่เป็นอันๆ ใครเขาจะทำร้ายก็ทำไปทีละคนคนก็จะหมดพวกเจ้าทุกคนในไม่ช้านานเท่าใด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความรักใคร่ช่วยเหลือกันและกันไม่ทะเลาะวิวาทกันย่อมเป็นกำลังด้วยกันทุกคน